ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม อยู่กับผมอาชัญ สมานพันธ์อีกแล้วนะผม เราจะมา เล่นเกมบราเต็ดนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะผม มี quest อะไรเนี่ย ได้ item ด้วยนะครับผม ไม่รู้เสียงดังบ่นะ เราจะไปปรับทักษะกันครับ มาคืออะไรไม่รู้นะ มันมีอะไร เล่นกันไวๆครับผม ครับไปครับหมดเอาชีวิตรอดนะผม เอาตัวไหนดีก่อน Ranger ดีกว่าทุกคน นี่คืออะไรไม่รู้อะ ลูกซองสิครับ เราต้องเทพอยู่แล้ว เกมนี้อาจจะไม่รู้จะมีหลาย EP มานะคน แต่ก็ไม่รู้ช่างมันนะผมครับ ควงปืน ยิงโอ้ยโอ้มันกด เมื่อกี้เกมไม่รู้เป็นอะไรเกมค้างเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ สลดขึ้นนะผม เริ่มมาผมโดนครับโอ้ my god โอ้ my god อย่าเข้ามา ไอ้พวกผีหน้าตาประหลาด ไม่ใช่ผีหรออ้าวอะไรเนี่ย อะไรดี เอามือดีกว่านี่ จับหัวซอมบี้มันกระแทกไอเดีย นี่ปืนกลเล็กนะปืนกลเล็ก ไปเวทีสองเลยทุกคน ดำเนินการต่อโอ้โหกูมี3 นิ้วอ่ะ3สบายละ มาดิปืนกลปืนพกปืนลูกซองกูไม่ครบอ่ะ ไอ้เหี้ย ดิถ้าโหดนี่คือผมจะ reacting เยอะหน่อยนะครับผม ส่วน Q&A ก็ รออีกยาวครับผม Q&A ไม่รู้เลยมันจะมาป่ะ แล้วก็มาเล่นกันต่อนะครับผม มา อะไรต่อ จมูกเหรอจมูกกูจะดมกลิ่นขึ้นเอ้ยตาคืออะไรวะ โอ้ยโจมตีอ่ะตาดีกว่าตาก็ได้อ่ะตาก็ได้ ความเสียหายระยะไกล เอาปืนดีกว่าทนเอาปืนให้ครบเลยนะ ถ้าปืนครบนี่กูเทพอ่ะ กูเป็นเทพเจ้าต่าง กูดิ กวน บางระจันร่าง อะไรไม่รู้อะแต่กูเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นบางระจันร่างแบบ มาดิครับโห บางระจันจะตัว วิทอ น้องก็โซวิโซ เราจะมาเล่นนะครับผม บอกว่าผมจะเล่นเกมอื่นด้วยผมก็ทำตามสัญญาที่ คลิปสร้างเมือง EP 2 บอกนะผมอะไรการตอบสนอง อันนี้ก่อนความเร็วการโจมตี ความเสียหายทานปลายแขนความเสียหายระยะไกล ความเสียหายระยะไกลเอ้ยระยะไกลก่อน เอาไปเอ้ย เหี้ย โอ้โห แมนจิ้วมันเพียบเลย มาวิสีน้ำเงิน น้ำเงินทะเลลิศ เขามีแต่แดงแลนลิศแดง เออ กูจะตายแล้ว เลือดกูครึ่งไปแล้ว มาเด้ ไอ้เหี้ยกูจะไม่ตายง่ายๆ ไอ้ฟาช มาเด้มาเด้เอามาโอ้ my god โอ้ my god กูจะตายแล้ว โอ้ ผมเป็นอุ้ย มันดิ หลบเก่งกูเนี่ย มันอุ้ย ถ้าเลเวลไม่ขึ้นนะกูว่ามันกูโดนยิงจนพรุนแน่ อะไรเนี่ย ไม่เก็บไว้ก่อน เอาอะไรดีทุกคนการตอบสนองกันลูกกันเราก็เอ้ย สนอง ฟื้นฟูลูก ฟื้นฟูเลือดดีกว่าเพราะว่า ต้องฟื้นฟูเลือดในการ สู่ความเสียหายระยะไกล เอานี่ว่ะมันเป็น ของดี เป็นจือระยะไกลใกล้เอ้ยอันก็ดีไปนะ อุ้ยปืนโอ้ my god ไอ้เหี้ย โอ้ my god โอ้ my god กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้ ตายไอ้เหี้ย อ่ะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ทุกคน เริ่มเกมใหม่ตัวอะไรดีวะ นักชกดีกว่า นี่ การโจมตี นี่คนนักชก MMA ดีกำปั้นฝ่ามือ กำปั้นฝ่ามือก็ อันนี้กว่ากำปั้นดีกว่าเยอะเลย โอ้โหแม่งด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลย เจอบอสตัวนั้นทีนึงแทบช็อก ดี ดี นักมวยอ่ะเนี่ยคุณนักชก MMA อ่ะ แข่งทีมมวยไทยมาดิ มาดิมาดิมาดิ ขนาดมวยไทยเขายังสู้กูไม่ได้อ้าไม่ก็ไม่อยากบอกนี่ เออ เออเออเอ้ย อะไร เขาจะใครจะโอ้ยความเร็วมัน การฟื้นฟูที่สำคัญ บอกเลยกำปั้น ว่ากำปั้นก็ต้องมีกำปั้นสำคัญสุดเลยไอ้เหี้ย อะไรดีวะ เฮ้ยนี่ดีกว่าว่ามันเยอะเลยเหมือนกันนะผม มีเมนก็โอ้ my god นี่ ไม่ให้การตั้งตัวนะมึง เออ เออ เอออ๋อโอ้ my god oh my god อันนี้สำคัญเออ วิ่งทะลุวิ่งทะลุ เห็นไหม นักชก MMA ถ้าช่องผมดังกว่านี้ผมจะ แบบ ต่อยมวย <laughs> ผมจะต่อยมวยจริงๆนะ เพราะว่าผมก็เคยฝึกต่อยมวยเอ๊ะ โอ้จมูกเว้ยเมื่อกี้ ลืมอ่านน่ะ ปะโตเอ้ย โอ้โห เชี่ย เป็นไซตามะว่ะ ไซตามะเขาถ้าไซตามะเขาต่อยเร็วแม่งมีหลายแขนนี่เหี้ยกูเป็นไซตามะแล้ว โอ้ my god เมื่อกี้ใกล้เกินเอ้ย เออ ที่มันหน้าจอกูเละหมดแล้วอี มาดิ เอาผมอุ้ยกูหลุดทันไอ้เหี้ยมาดิ โอ้โหเมื่อกี้บีบอัดมันโอ้ my god เป็นการนักมวยที่ดีมากๆเลยนะ ความเร็วการโจมตีก็สำคัญ นี่ฮะโจมตี กล้ามแขน กล้ามแขนดีไหม มือดี เอาการตอบสนองดีกว่า โหอันนี้สำคัญ ก็สำคัญ สำคัญไปหมดเลยอะ โอ้โห ไซตามะร่างใหม่ โอ้ยหลบได้ เห็นไหมเมื่อกี้โดนนะแต่ว่านักมวยเขามีความสามารถพิเศษก็คือมีโอกาสหลบได้ ดิ กูตอบสนองเร็วในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมเว้ยเหี้ย ขนาดในเกมกูแม่งหลบไอ้ลูกแดงได้โอ้โหมาดิโอ้ my god กูจะตาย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  โอ้ my god ไปครับ โอ้โห กูตายแล้วนั่นน่ะ อะไรอะลอง ฟันการดูดเลือดเอ้ยอันนี้สำคัญ อะไรความเสียหายไกล มีแบบดีๆบ้างไหมกูจะยังไง ไหนกูจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย ก็ขอดีๆเลย หรือไม่มันจะมีบอสโอ้โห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  โอ้โห ผมต้อง คลิปนี้ challenge เลยว่า ผมจะ challenge คลิปตัวผมจะ challenge คลิปนี้ว่าผมต้องฆ่าไอ้บอสนี้ให้ได้ กูตายสองรอบแล้วเนี่ยอย่าคิดว่ากูกากนะแต่คิดว่ากูกากกูต่อยหน้ามึงไอ้ Ranger ยังไม่มี แล้วการโจมตี เอาอะไรดีวะ เอาแบบทั่วไปก็ได้ก่อนทั่วไป ก็น่าจะดีนะทำไม ผ่านระดับความยากไม่ได้ คนบ้า เฮ้ย คนบ้ามีอาวุธเยอะเลยเชี่ยคนบ้ามันเหี้ยมาก น้ำแข็งว่าเสียหายแบบขอดูเลือด แล้วกระดูก มีแบบดูเลือดไหม คิดเข้า โอ้ แม่นยำแม่นยำทาน cooldown อยากได้ cooldown น้อยๆอ่ะทุกคนมีอาวุธนี่เอ้ยนี่ cooldown น้อยนะ แต่นี่ก็นะอันนั้นใช้นี่กว่าน้ำแข็ง มา ต้องชนะละ ต้องชนะละโอ้โห อาวุธระยะไกลอาวุธระยะใกล้ เป็นอาวุธระยะไกลและใกล้ที่ดีมากๆบอกเลยกูเทพแน่ มาดิมาดิมาดิ กูเทพมากนี่แหละคนบ้า พิปโปกเปปะคนบ้าวิศวกรไม่ ได้ดูดเลือดนะแต่ว่าการฟื้นฟูเลือดก็ สำคัญนะฉะนั้น ถ้าใกล้ใช่สำคัญมาก มา มีดเยอะอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนเนี่ย นี่โอ้โหนั่งอยู่เฉยได้แต่มันจะไม่สนุก เราต้องเก็บไอ้นี่ไปด้วยเพราะว่ามันคือของที่จำเป็นมากๆนะ โอ้ มาเด้ ผมต้องเก็บเลือดเอาไว้สู้กับไอ้บอสนั่นทุกคน ไอ้บอสนั่นโหดมาก เก็บได้น้อยอะตังอะโถ่เอ้ย แล้วไกลไม่เสีย ดีกว่า อันไหนดีนี่อ่ะเฮ้ยกูจนเลย โหมีด เยอะมาก โห มีดมันเยอะจริงๆ ไม่เสียเปล่าคุณเลือกมานะ ไอ้คนบ้า ครับผมได้ฉายาว่า ผม คนบ้าผู้นี้ เมื่อก่อนที่เขาจะกลายเป็นคนบ้า คนบ้าผู้นี้ เคยเป็น ครูสอน อะไรวะ การโจมตีด้วยความเร็วเขาเร็วมากจริงๆครับเขาจนเขากลายเป็นคนบ้านะ เออนี่กว่าขาเนี่ย สายดำเหี้ย ค่าประสบการณ์สวนกลับ ระยะใกล้การกระเด็นกลับ สายดำมาดิ คาราเต้ <laughs> มีคาราเต้มาดิ กูเรียกคาราเต้มาเนี่ย กูสอนความเร็ว ครับคาราเต้ครับ ต้องเร็วด้วยนะอันนี้ โหโหโห บราเต็ด เหี้ย อย่าคิดว่าผมเงียบนะ โอ้ยโดนจนได้แต่ว่าไม่เป็นไรโอ้ โหโอ้โห damage เยอะมาก damage กูโดน ขอยนาน อันนี้ไม่สำคัญทุกคนเพราะเราโจมตีก็มัน อันนี้ดูดเลือดสำคัญ ใกล้ การตอบสนองก็เอาอันนี้ว่ะ โอ้โหกูใส่ของเยอะมาก โคตรฟู โอ้โหรอดได้ไงวะ แล้วเน่งก่อนนะ เข้ารูสะดือรูสะดือ โอ้ยมาดิมาดิสายดำอ่ะสายดำอ่ะสายดำอ่ะ พุ่งชนกูแล้ว โอ้ยกูสายดำนะเว้ย ทำไมสายดำกระจอกจังวะ โอ้โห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  กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้13 นาทีแล้ว ผมแพ้มานานเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ได้การละ เอาอะไรดีวะ อาเรนเจอร์อะ โอ้โห เรนเจอร์ผมต้องเปลี่ยนของ กลยุทธ์ใหม่หมดเลยทุกคน เรนเจอร์ ผู้ยิงของปืนเลเซอร์เอ๊ะลองใช้ดีกว่าปืนเลเซอร์ อ่ะ ครั้งนี้ผมจะต้องไปอีกด่านหนึ่งไม่ได้พอถึงอีกด่านหนึ่งแล้ว กูจะเลิกถ่าย เพราะว่า ผ่านมา13 นาทีแล้ว ไอ้เหี้ย ผมได้ฉายาว่า ผู้เล่นเกมระดับโปร แต่หลังจากนั้นผมก็มาถ่ายคลิป ใช่ครับ พลังชีวิตสูงสุดอันนี้ดี ไม่ใช่ปืนเลเกอร์ผมขอยาไก่ ไม่มีอะไรมากไปไปไป โอ้โห กูเป็นเซตามะไก่อะเซตามะร่างเทพไก่อะ มาดิครับมาดิครับ เมื่อชาติก่อน ผู้คนผู้นี้เป็นครูฝึกสอนยิงปืน ที่มีความเก่งกาจระดับเทพปรมาจารย์ แล้วเขาชาตินี้ ความเก่งกาจตอนนั้น มันก็ยังอยู่ แต่ผมคิดก็ ฟันสำคัญนะ การกลายพันธุ์ กูเรียกเฮียอะไรเงี้ย แล้วคนนี้ได้ฉายาว่า สตีฟ เฮีย ผมไม่ควรอยู่นิ่งนะเว้ยถ้าถึงแบบ เลเวล5หรือ4อะไรกูทำไม่ได้ น่าจะ5มั้ง เพราะว่าถ้า4มาเดมาเดโอ้โหเฮ้ยคน ข้างบนข้างบนโอเคเก็บได้อยู่นิดนึง มา ความเร็วโอเคครับความเร็ว ไกลระยะการโจมตีโอ้เยอะดี มา ได้อยู่นะ โอ้แล้ว13ก็แล้วแต่คนอ่ะ ดูดเลือด ดูดเลือดเยอะมากเลยนะกูน่ะ มาดิกูเป็นระดับ Ranger อาชินอุ๊ยอาฮะ อู้กูกดเก่งครับผมไอ้โง่ มาดิโง่ ไอ้เหี้ยไอ้โง่ โอ้ย โอ้ย กูเซียนแล้วน้อง จะเป็นพี่กายหงิด ผู้เซียนทุกเกม อะไรดูวะพลังชีวิตเอ้ยพลังชีวิตก็สำคัญ ฟื้นฟูการเก็บเกี่ยวแม่ การหลบเอ้ยการหลบหลีกนี่สำคัญมาก เหี้ย มันสำคัญมากด้วยการหลบหลีกอะ การหลบหลีกนี่คือกูห้ามแบบ การหลบหลีกถ้ากูจะไม่ใช้ก็ ไม่มีทางที่กูจะไม่ใช้การหลบหลีกกัน ใช้ไอ้มันเขา กูเร็วกูเร็ว กูเสียแล้วนี่นั่น มึงพุ่งมาขนาดนี้มึงก็กูจะรอดนะโอ้โห กูเชี่ย Gatling ทุกคน เกตากูโดน Gatling yes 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 ฆ่าได้แล้ว ฆ่าได้แล้ว อะไร อยากได้นี่คืออะไรวะ จุงจง เฮ้ยลืมของโถ่ย อะไรดีว่า ความเสียหายแล้วกันเนาะ ไม่บ้างให้ ขอเล่น อันนี้ก่อน เล่นไปเล่นมาสนุกนะแล้วทำไมกูซื้อไม่ได้เนี่ย กูซื้อนะก่อนแล้วกัน อ่ะ ตังค์กูไม่พอแล้ว โอ้ดูหน้ากูสิ เดี๋ยว แล้วกูใส่แล้วเข้าไปเนี่ย กูไม่อยากใส่สิ่งนี้มันไม่ดี ใครให้กูใส่วะเนี่ยอย่าบอกว่าไอ้มือนั่นน่ะที่แม่งใครให้กูใส่ไม่รู้ไอ้นั่นใช่ไหม ไม่ใช่นะ กูจะโกรธมาก แต่ไม่เป็นไรไอ้น้อง โคตาลีลาลีล่า อาชัน ได้ถือกำเนิดขึ้น ในฐานะยูทูบเบอร์เล่นเกม โอ้โหปืน Gatling ชัดๆมันไม่ใช่ปืนกูเล่น Gatling นั่นแหละ เฮ้ยโอ้โหดีไอ้นี่
การ collab Arena Breakout X Cyberpunk 2077 2 ตัวละครสุดเท่จาก
ไปดึงทุกคน
Cyberpunk 2077 จอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์และจูดี้กำลังมายัง Arena Breakout Mobile
นะคนก็ ทนฟังไปก่อนแล้วกันนะครับผม Arena Breakout
พวกเขานำเวกเตอร์ 9 คิงเงงและ SO 22 MK14 ใหม่ไปด้วย
คิงเงงอะไรวะ
อาวุธทั้งสองอย่างนี้พัฒนาขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีล่าสุดของร้านเรา
โห ล่าสุดก็ผม
และยิงได้อย่างยอดเยี่ยม
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
คุณจะไปด้วยเหรอฉันเตรียมคาตานะความร้อนเอราต้านี้ไว้เพื่อคุณโดยเฉพาะเอฟเฟกต์การฟันด้วยความร้อนแบบใหม่ล่าสุดจะช่วยให้คุณครองแดนมืดได้อย่างแน่นอน
อาชันอะ เขาเก่งจะตาย ผมไม่รู้จะตัดต่อไงดีนะทุกคนถ้าผมตัดต่อได้กูตัดต่อตั้งนานเลยเหี้ย
คุณมีเวลาเหลือเฟือที่จะใส่เสื้อผ้าใหม่ 2 ชุดนี้ก่อนออกเดินทางอย่าลืมว่ารางวัลมากมายกำลังรอคุณอยู่ใน
ได้เวลาเงียบ
Arena Breakout
ได้เวลาเงียบแล้วนะทุกคน เหี้ย หรือว่ากูจะเล่น Arena Breakout หรือวะไม่ แค่โทรศัพท์กูมันจะระเบิดแล้วเหี้ยจะให้กูเล่น
เอาละได้เวลา combo ดึงดังดึงดึงดึงโอ้โหโอ้ยดึงดึงดึงโอ้โหแป๊บเดียวหมดตี้มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมจะอัปเกรดให้กับแซกและแน่นอนว่าคอมที่ผมเลือกเล่นก็คือ
เชี่ย หมดไต
EDM ที่จะทำให้ฮีโร่ทุกตัวในคอมนี้กลายเป็นแซกและใส่ skill แบบแซกพร้อมกัน
เหรอ DDM อะไรก็ไม่รู้ อ่ะได้เวลาเล่นแล้ว ขอโทษที่ให้รอนานนะผม อะไรเชี่ยของตีนเนี่ย เอ๊ะโชคมันดีนะกระลุบหลีกก่อนโอ้ยกระสุนเหล็กนี่สำคัญมากทุกคน กระสุนเหล็กเนียนเอามาหมดแล้วโอ้โห ของกูแน่นฟูมาก ของกูฟูจัด เชี่ย กูเนี่ย แมทริกอยู่แล้ว เดี๋ยวทำไมมันเพิ่มเลือดอะไรนะ พี่ตัวอะไรวะ เมื่อกี้บอสเหรอ ไม่น่าใช่หรอมั้ง น่าจะเพิ่งฆ่ามันไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ ชายผู้นี้ เป็นชายที่เกิดมาพร้อมกับทักษะ ที่ไร้ขีดจำกัด เป็นชายผู้นี้ คือชายที่มีโอกาส หนึ่งในแสนล้าน ที่เกิดมาปั๊บแม่งยิงปืนแม่นชิบหาย คนนั้นก็คือ นาย อาชัน ปืน6กระบอก อาชันปืน6กระบอกครับเดี๋ยว กูซื้อปืนเยอะมาก เสียกระติกเขาเอ้ยเอาเกาะดิเกาะนี้ก็สำคัญโอ้โห ของดี กูซื้อไม่ได้เฮีย รีไซเคิลดีกว่า เฮีย มันเกี่ยวกับ ลดลง พอแค่นี้กว่าคนโอ้โหปืนเทพแล้วกัน เมื่อกี้มันจะพุ่งมาหากูเหรอไม่ได้หรอกนะ เงียบทำไมก็ไม่รู้ ต้องเอ็นเอ้ยมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่านะ กูไหวพริบเร็วนะโอ้โหไม่ก็ ตกใจเหี้ย ตัวอะไรวะไม่ใช่มันเมื่อกี้มันไม่ใช่บอสนะคนแต่แม่ง โอ้โหไม่ใช่บอสแต่แม่งตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวเหี้ยอะไรวะ นะครับ ผมต้องเล่นนี้ให้จบให้ได้ครับผม ถ้าเล่นจบได้นี่คือจบเลยนะ อุ้ย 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 กระสุนนี่สู้อะไรกูไม่ได้หรอกนะ อุ้ย นี่จะเป็นคลิปที่กูถ่ายนานที่สุด เราต้องถ่ายปรมาจารย์ผู้นี้ เอาความเร็วไหม เกี่ยวดีวะ เอ๊ะ เอาเกี่ยวดีกว่า เกี่ยวนี้ก็น่าจะดีนะคุณ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มือเปื้อนเลือด กัน คุณรับความเสียหาย อันเนี้ยกูอยากถอดออกอะ แต่มันก็ดีอะ ฉะนั้นก็ปล่อยไว้แล้วกัน มาดูของกันนะทุกคนว่าจะมีของอะไรบ้างครับ นี่สำคัญ สำคัญ นี่มันก็ใส่ไปเถอะไอ้เหี้ย ใส่ได้กูใส่ไปก่อน คูณ 2 ดิ มันถ่ายมากี่นาทีแล้วปะเนี่ย 22 นาที นี่จะเป็นคลิปที่ผมถ่ายนานที่สุดที่เคยถ่ายมานะ ผมจะไม่ใช่ยูทูบเบอร์เต็มตัวเถอะ มาดิ เหี้ย ตัวแม่งมาเด้ มันเดินเร็วขึ้นเนี่ย ผมไม่ได้คิดไปเองนะเนี่ย เหี้ย แม่งเดินเร็วขึ้นนะเนี่ย ทุกคน ถ้าตอนนี้เสียงปืนมันดังเกินไป ทุกคนก็คอมเมนต์กันมาได้ เพราะว่ากูรู้สึกว่าเสียงปืนมันดังชิบหายนะครับ มาครับ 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 ยิงปืนรัวๆ กูนึกว่า minigun ไอ้เหี้ย minigun นี่มันดีจริงๆเลยนะ มาดิ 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 เอ้ย มาดิ ไอ้เหี้ย มาสู้กูดิ ไอ้สัส ถ้าผมตายตอนไหนก็ตายนะผม แต่ว่าถ้าผมถึง 10 เวฟเมื่อไหร่นะผมก็จะเลิกเล่นนะผม แล้วก็ครั้งหน้าจะทำให้ถึง 20 เวฟให้ได้นะ ปลอดการฟื้นฟูเลือด ไม่รู้ ผมเซฟเกมก่อนนะ เซฟเกมไว้คราวหน้า เรากลับมาเล่นเนี่ย เซฟเกมได้ปะ กลับสู่เมนู เซฟเกมไม่ได้อ่ะ ปะโถเอ้ย แล้วเราจะขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาถึง 20 เวฟให้ดู เหนื่อยละ